สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำการ อัปเกรดนะครับ ถุงมือผ้าเราแบบนี้นะครับ ก็ปกติแล้ว เราซื้อมาใส่นะครับ ก็ใช้งานไปได้สักพักนะครับ บริเวณที่ปลายนิ้วนะครับ อ่าหรือตรงบริเวณที่จุดสัมผัสที่เราใช้เยอะๆนะครับเขาก็จะขาดนะครับ ผมมีวิธีครับทำให้ ชะลอการ ขาดของถุงมือเรานะครับ ก็เป็นเทคนิค ที่ พนักงาน ยกของนะครับ หรือยก จำพวกถุงปูนอะไรแบบนี้ครับเขาใช้กันนะครับ วิธีนั้นก็คือเราจะ นำถุงมือเรานะครับ เอาไปชุบน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ หรือจะเป็น น้ำมันพืชที่เราใช้ทำอาหารก็ได้นะครับ เราก็จะจุ่มไปนะครับ บริเวณ ปลายนิ้วเรานะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราใช้แล้วจะ เลอะเปื้อนมือนะครับ เดี๋ยว เราจะมีวิธีการต่อไปนะครับ นะครับ เราก็จะทำการจุ่มไปเลยนะครับ ก็จะใหม่ๆนะครับใส่ใหม่ๆก็จะอาจจะเลอะนิ้วเรานิดหน่อยนะครับ แบบนี้ครับเราก็จะ รีดออกนะครับ ก็เป็นวิธีที่พนักงานที่เขายกถุงปูนยก จำพวกของ หนักๆนะครับที่ ปลายนิ้วจะขาดนะครับสำหรับถุงมือผ้าเรานะครับ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไป คลุกฝุ่นนะครับ นะครับเราก็ทำการไปคลุกฝุ่นมานะครับ บริเวณที่ปลายถุงมือเรานะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของถุงมือผ้าเรานะครับ ก็จะ ลดการขาดได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับ แบบนี้เราก็สามารถจับหรือยกอะไรนะครับ ก็จะ ลดแรงเสียดสีนะครับ จะทำให้เราใช้ถุงมือที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆนะครับ ครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็สามารถจับทำอะไรได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคของช่าง ยกปูนนะครับ ที่เขาไม่เคยบอกใครนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ